อดีตนักโทษอะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเขาคงหวังดีเอาโอกาสมาให้ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นตำรวจเก่านะคือพรรคนะเปิดโอกาสให้ทุกคนนะหรือแม้กระทั่งเขาเป็นอดีตนักโทษนะเราถือว่าเขาได้รับชดใช้บทแห่งกรรมแล้ว แต่หน้าที่ที่ควรจะได้รับเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวัง
ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคุณพิธาไหมคะ
เออมันก็เป็นปัญหานะเพราะว่าหนึ่งแต่พิธาก็ไม่รู้จริงๆนะ เพิ่งหลุดคดีมาปีหกสิบนะแล้วก็มาทำมาเข้างาน ในปีหกสอง หกสามเลยครับจนกระทั่งมาอยู่บริษัทรปภเนี่ยนะครับ ก็เราไม่นี่คือเราเช็คย้อนหลังนะจากการที่เราไปตรวจเช็คมานะครับก็ได้เออก็โอเคก็เออเป็นอดีต ผู้ผู้ ผู้เขาเรียกนักโทษอะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเราก็เลยแจ้งแจ้งพรรคไป นะครับก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องเขาดำเนินการในเรื่องของประเด็นเออไม่คงส่วนใหญ่ไม่มีอะฮะเพราะว่าอย่างดีก็เป็นรปภเขาเขาเขาเป็นการ์ดเนี่ยเขาไอ้บริษัทที่ที่เอ่อดำเนินการให้เนี่ยเป็นเหมือนบริษัทพวกกันอะเขาคงหวังดีเอาโอกาสมาให้นะครับก็เหมือนกับเห็นพิธาไม่มีการ์ดนะตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นตำรวจเก่านะเพราะว่าเขาตัดผมเกลี้ยนมานะแต่ไม่ได้ถามหรอกเพราะเห็นแค่แวบๆเพราะเราไม่เคยเจอเลย เอ่ออยู่มาไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เข้าไปหาเสียงหาเสียงจนกระทั่งเอ่อมีคนให้มาสอบถามดูเนี่ยว่าพี่แมวเป็นใครที่ดูหน่อยให้เช็คให้หน่อยซิอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นปัญหานะเพราะว่าหนึ่งแต่พิธาก็ไม่รู้จริงๆนะนะครับพิธาโดยเฉพาะหัวหน้าเนี่ยไม่รู้หรอกเพราะมันเป็นก็เป็นบริการแล้วก็ คนต้นอะไรเนี่ยเขาก็คงมารยาทดีแล้วก็ดูแล โดยลักษณะคือเขาอาจจะมีบุคลิกภาพแบบ ตำรวจนิดหน่อยแล้วก็ดูให้ ให้เรียบร้อยแล้วก็คงจดจำ วิธีการ <laughs> ตำรวจมาจนทำให้ให้ดู ดูดูไว้วางใจได้นะครับแล้วก็เหมือนกับ ทำให้เหมือนกับ ผู้คนเนี่ยรอบข้างผู้สื่อข่าวเนี่ยก็มีการทักษะคือหมายความว่ามนุษยสัมพันธ์ดี มันก็เลยการเป็นการ เข้าใจกัน ระหว่างผู้ที่ติดต่อเขาเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาไม่มีการที่เขาเข้าไปทำหน้าที่แล้วเขากลางหรือทำอะไรที่รุนแรงหรือทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยในพรรค นี้ เราต้องการให้เหมือนคนธรรมดาเป็นคนเท่ากันนะครับแต่ด้วยระบบ การที่เขาต้องอยู่ในที่สาธารณะนานการระมัดระวังตัวเนี่ยมันก็ไม่มีใครดูให้ก็ก็ใช้อย่างน้อยก็ที่สุดก็หนึ่งคนก็เป็นความหวังดีของเพื่อนที่ทำบริษัทรปภนะครับที่ที่เอามาให้เรื่องการจัดการพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของของสังคมสมัยใหม่นะ เอ่อเราเป็นสังคมประชาธิปไตยเราก็ไม่เหมือนกับรังเกียจคนขี้คุกเราต้องการให้คน ที่อยู่ในพ้นคุกมาเนี่ยอยู่ด้วยกันในสังคมที่ดีได้เราก็ไม่ได้ไม่เคยรังเกียจคนพวกนี้นะเพราะว่ามันเป็นคนเท่ากันแต่วิธีการหรืออยู่ด้วยกันของในสังคมเนี่ยมันต่างคนต่างอยู่แต่ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วเนี่ย เอาปลูกได้มันก็หมด หมดจดโดยเฉพาะหนึ่งพฤติกรรมนะครับเราก็คิดว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกัน
ด้วยไหม
ใช่ใช่เป็นนโยบายหลักเหมือนกันอยู่แล้วนะผมอยู่ในพรรคผมก็เท่ากันเพราะผมตามหาความเท่ากันของในพรรคนี้มาตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ